สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอ Hey guys ทุกคนมากินแกงแกะกันค่ะ เห็นแกงแกะไหมคะทุกคน กะเพราหมู แกะแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ แกงแกะที่มาของคำว่าแกงแกะนะคะทุกคน เนี่ยค่ะ มาค่ะทุกคน เทราดข้าวแบบนี้เลยนะคะ แบบนี้เลย อร่อยมาก ขอบอกนะคะทุกคน มากินกะเพราหมูราดข้าว ที่แรกเราจะทำคั่วกลิ้งหมู เอาไปเอามา ใส่น้ำมันหอย ใส่ซีอิ๊วขาว ฉ่ำไปเลยจ้า นะ ความคิดกะเพราก็บรรเจิดขึ้นมา อร่อยนะคะ แกงแกะ แกะออกจากถุงแล้วนะคะ อื้อหือ มีความแบบว่า พอใส่ขมิ้นด้วยเนาะ เออ สามีเขาก็เดินผ่านแล้วเขาก็ขำ ลูกก็เสียงดัง เทคนั้นก็เลยไม่ผ่าน แต่ก่อนสามีจะสั่งห้ามนะ ห้ามดูคลิปกินนะ ฉันไม่ชอบ แล้วก็ห้ามไปทำคลิปกินนะ อะไรเงี้ย ทน พอเขาออกมาเห็นเราทำคลิปกิน เขาขำ เพราะว่าเขาชินแล้ว ชินเพราะว่าอะไรรู้ไหมทุกคน ชินเพราะว่า เราทำคลิปกินบ่อยๆนะ แล้วก็คลิปกินของเราเนี่ย คลิปแรกเลย อยู่ที่บ้านฟ้า เฟซบุ๊ก นั่นแหละค่ะทุกคน พูดเสียงค่อยๆนะ เสร็จปุ๊บ เป็นคลิปแรกที่เรากิน คือ กินส้มนะ กินป่น กินส้มยังไม่เท่าไหร่ กินป่น แล้วเราก็นำวิวไปให้เขาดู เขาเห็นยอดวิวเยอะทุกคน คลิปป่นของเรายอดวิวเยอะ เขาก็เลย เออ ก็มีคนดูให้เธอเนาะ อะไรเงี้ย เขาก็เลยปล่อยมาตลอดเลย ก็คือ เราไปสร้างรายได้ที่บ้านฝาใช่ปะ แล้ว เรายังไม่มั่นใจเนาะ เรายังไม่ให้เขาดู เรายังไม่บอกเขาด้วยว่าเราสร้างรายได้ พอเราสร้างรายได้ เราได้รับรายได้สี่งวด สี่เดือน เราถึงบอกเขานะ ว่า ฉันสร้างรายได้จาก Facebook นะ อะไรอย่างเงี้ย เขาก็เลย โอเค อะไรอย่างเงี้ย โอเค แล้วเราก็ถึงแบบ ยอม ยอมให้เขาดูนะว่า นี่คือเพจ Facebook ของฉันนะ นี่คือเฟซของฉันนะ แต่ก่อนเรา เราปิดบังไง เราไม่บอกแก แล้วแกก็เห็นยอดวิว หลักๆเลยคือเรานำคลิปกินให้แกดู ว่าเนี่ย ฉันนั่งกินนะ ฉันได้วิวเยอะนะ ใจเราก็ตุ้มๆต่อมๆนะ แกจะยอมรับได้หรือเปล่านะ เพราะว่าเรานั่งทำคลิปกินอ่ะ คือมาได้ น่าจะ หกถึงเจ็ด เดือนได้แล้วทุกคน แกก็เลยแบบ เออ โอเค ไม่มีปัญหาอย่างเงี้ย ที่ เอ่อ เฟซก็ได้รับรายได้เรื่อยๆนะคะ ได้รับทุกเดือน ก็เมนูที่เรากินนะทุกคน ไม่ได้กินอวดเวอร์วังอะไร กินตามเมนูที่เรากิน ถ้า เอฟ ซี เขาจะชอบ เขาชอบที่เป็นเอกลักษณ์ของเราเองนะคะ ถ้าเขาจะชอบเนาะ คือเคมีตรงกัน เป็นเอกลักษณ์ของเราเองเนาะ ไม่ต้องแบบว่า ตามคอนเทนต์ challenge เหมือนคนอื่นเขาเนาะ ช่องจะปัง ช่องจะดัง นั่งเล่นขี้ดินกับปัง ทุกคนนะ ขยันลงคลิป ใครไม่ผ่านก็ขยันลงคลิปเก็บคะแนนนะ ขยันไลฟ์เพื่อเก็บคะแนน ไม่ต้องโทษคนอื่นนะคะ ผิดโทษที่ตัวเองนะคะ ไม่ต้องไปโทษคนอื่นเขา ถ้าตัวเราไม่ไปเชื่อเขา เราก็ไม่ผิดนะคะ ตัวเรานี่แหละ ไม่ต้องไปโทษใคร ไม่มีเพื่อนมา support ขยันทำไปเรื่อยๆนะ เดี๋ยวก็มีมา <coughs> มิตรแท้ อร่อย เราเห็นจากสามีเรา complain มาก ไม่ชอบคลิปกิน เห็นแล้วแบบ ก็บอก ฉันเห็นคลิปกินแล้วฉันอยากอ้วกอะไรแบบประมาณนั้น เราก็เลยบอก ฉันจะต้องทำให้เธอยอมรับให้ได้ คือมาทำเฟซเนี่ย ไม่บอกสามีเลยนะ กลัวสามีรับไม่ได้อะไรไม่ได้ สารพัดน่ะ จนฉันสร้างรายได้ ก็ต้องบอกแกนะ เพราะว่ายังไงรู้ไหม หลังจากที่เราสอบพลเมืองใช่ปะ เราก็มาทำเฟซแบบจริงจัง เปิดสร้างรายได้อะไร เปิดโหมดสร้างรายได้นะ แล้วก็มานั่งไลฟ์เก็บคะแนน เพื่อนบางคนก็บอกว่า ถ้าเธอขึ้นไลฟ์อ่ะ เธอส่งข้อความมาบอกฉันนะ แต่ฉันจะเข้าไป support พอเราส่งข้อความไปอะไรไป แรกๆนะมา หลังๆไม่มาละนะ หลังๆไม่มา คือเขาบอกว่าเขาอยากอยู่คนเดียว ไม่อยากให้ใครรบกวนอะไรแบบประมาณเนี้ย มีเรื่องต้องคิดเยอะ เราก็เลยปล่อย ปล่อยเขานะคะ เนาะ เดี๋ยวเขาดีเอง เดี๋ยวเขาแบบเขาอยากคุยกับเรา เดี๋ยวเขาก็ contact มาอะไรแบบประมาณเนี้ยนะคะ เราจะไม่ยุ่งไม่อะไรกับเขานะคะ เขาบอกว่าเขาอยากอยู่คนเดียว เราก็ปล่อยเขาอยู่คนเดียวนะคะ ตัวนี้ เอ่อ เราก็นั่งไลฟ์ของเราไปเรื่อยๆนะ ก็มีเพื่อนหน้าอื่นเข้ามานะคะ แล้วก็ ก็จะมีเข้ามาถาม โอ๊ย ไลฟ์อะไรเยอะแยะ ไลฟ์อะไรนานจัง อะไรแบบประมาณนี้นะคะ เราก็ไลฟ์เราก็ไม่สนใจนะ พอ พอถึงคิวของเขาต้องขึ้นไลฟ์บ้างอะไรบ้าง คือเขาได้รับรู้ผลกรรมตรงนั้นของเขานะคะ นะ แล้วเราก็ไลฟ์เก็บคะแนนของเรามาเรื่อยๆ เพื่อนก็มาให้กำลังใจ บางคนก็มาจอดให้อย่างเงี้ยนะคะ เป็น เอฟ ซี ประจำอย่างเงี้ย อยู่ที่อังกฤษนะคะ ก็มาจอดให้เราประจำ อยู่ที่ไทยก็มีนะ เออ แล้วก็แบบทำช่อง YouTube ด้วยกันมาอะไรเงี้ย ก็มาจอดให้อะไรแบบประมาณเนี้ยนะ เราก็เก็บคะแนนมาได้ พอเราผ่านสร้างรายได้มา เราได้เงินเดือนมา เอ่อ คือแบบเราดีใจมาก เราก็เริ่มได้รายได้จากเฟซมาเรื่อยๆเรื่อยๆนะ พอมาถึงจุดหนึ่งที่แบบว่า เอ่อ ประมาณ เอ่อ หลังจากที่เราเก็บคะแนนได้สร้างรายได้ใช่ปะทุกคน คือผ่านมาได้สักอาทิตย์สองอาทิตย์นะ ค่อยมั่นใจว่า เฮ้ย เขาไม่ดึงเครื่องมือคืนนะ เออ เขาให้เรามาจริงๆแล้วนะ อะไรอย่างเงี้ย นะ เพราะว่าเคยมีคนที่แบบว่าได้เครื่องมือมาแล้วเขาก็ดึงคืนอย่างเงี้ยนะ เราก็ถึงแบบมาบอกสามีว่า เฮ้ย ฉันมีเรื่องจะบอกเธอนะ ฉันผ่านสร้างรายได้แล้วนะ จากเฟซ แกบอก โอเค ฉันได้รับเงินเดือนมาทุกเดือนเลยนะ อ๋อ แกบอก โอเค ดีแล้ว คือสิ่งที่เราบอกเขาคือว่า พอถึงเดือนเมษาของทุกปี จะต้องรายงานภาษีใช่ไหม นะ <laughs> ตรงนี้แหละเราถึงต้องบอกเขานะ เขาจะบ่นเขาจะว่ายังไง อันนั้นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะ นั่นแหละ ก็เลยบอกเขา เออ เบิร์บ นะ ขอโทษขออภัยนะคะ ทุกคน แกก็ไม่บ่นไม่อะไรนะ เพราะว่าเราผ่านสร้างรายได้หมดทุกตัวนะ ไม่ว่าจะเป็นริว ไม่ว่าจะเป็น stream ไม่ว่าจะเป็นโบนัส ไม่ว่าจะเป็นดาวนะ ก็คือเขียวหมดตอนนั้นนะ ที่โชว์ให้เขาดู แกก็ แกก็ดีใจนะ ที่เราทำได้ แล้วไม่เคยไปบอกแกเลยตั้งแต่เริ่มต้นว่าฉันจะทำนะ นู่นนี่นั่นเหมือนเหมือนเหมือน YouTube ที่ไปบอกแกตั้งแต่เริ่มแรกว่าฉันจะทำนะอะไรเงี้ยตั้งแต่เริ่มต้นนะแต่อันนี้คือผ่านสร้างรายได้มาแล้วนะคะ รับเงินเดือนมาแล้วสี่เดือน ถึงบอกแกนะ ทีแรกก็ว่าจะไม่บอก ว่าจะไปบอกวันใกล้จ่ายภาษี แต่มีน้องคนหนึ่งนะคะ ที่อยู่อาร์คันซอนะเขาบอกว่า พี่ต้องบอกเขานะ พอถึงวันจ่ายภาษี เดี๋ยวบางทีเขารับไม่ได้ เขาหาว่าเราแอบทำ เดี๋ยวจะทะเลาะกัน ก็เลย เออ เดี๋ยวเดี๋ยวพี่จะลองบอกเขาอะไรเงี้ย ก็ปรึกษาน้องอะเนาะ แต่พี่จะลองบอกเขาแต่เช้ามา ก็บอกเขาเหมือนกับว่า จะด่ากูเปล่าวะ จะว่ากูเปล่าวะอะไรอย่างเงี้ย พอแบบ นะทุกคน พอแบบไปบอกแกแล้ว โอเค อะไรอย่างเงี้ย ก็คือแบบ ดีใจทุกคน ดีใจ ก็เลยบอกว่า ฉันก็ได้พอๆกับเนี่ยแหละกับ YouTube เนี่ย ได้มากได้น้อย แต่ก็คือได้ เขาบอกว่า โอเค ถ้าเธอขาดเหลือเงินเธอก็บอกฉันนะอะไรเงี้ย ถ้าเงินไม่พอใช้เธอก็บอกฉันนะ นี่แหละทุกคน สิ่งที่เราทำแล้ว สามีเขายอมรับในสิ่งที่เราทำกิน เขายอมรับไม่ได้ตอนนั้น ตอนนี้เขายอมรับ เดินผ่านไปผ่านมา หัวเราะ เห็นแล้วนั่งทำที่กินปิดประตูให้ ดูลูกให้ กดสุดยอด นี่แหละ <coughs> ก็คือ สามช่องทาง สาม สามช่อง ที่สร้างรายได้ แต่คือแบบ ฉันจะถากยังไง เอาเข้าวะเนี่ย เพราะว่า เราแบบ ไปไม่ไหวอะทุกคนอะ พูดง่ายๆเนาะ ไหนจะเลี้ยงลูกด้วย ไหนจะมีแบบออเดอร์นะคะ เข้ามา คือแบบ เราแบบรับไม่ทันเนาะ ไหนจะงานบ้าน ไหนแบบเสาร์อาทิตย์ สามีจะต้องพาออกนอกบ้านเงี้ย คือแบบว่าเราเห็นวิวเราก็แบบว่า เฮ้ย ฉันจะปรับปรุงแก้ไขยังไงให้วิวฉันมันขึ้นได้มากกว่านี้อะไรเงี้ย ไม่ต้องอยู่ที่หลักสิบ แต่ว่า วิวที่เฟซนะ คือหลักร้อยถึงหลักพัน แต่วิวที่ YouTube น่ะคือหลักสิบนะคะทุกคน เนี่ยแหละเราจะต้องแก้ไขปรับปรุงยังไงก็ขอบคุณทุกคนนะคะ ขอบคุณทุกเม็ดทุกไลค์หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับพ่อแม่พี่น้องนะที่เข้ามารับชมแล้วก็ อะไรที่เราพูดผิดยังไง เราก็ขอโทษขออภัยนะคะ Thank you for you guys supporting อาจอาจจะยาวหน่อยนะคะ แต่เราก็แชร์ข้อมูลไว้นะ